ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราลง base makeup เรียบร้อย แล้วก็มีการ bake ใต้ตาเป็น raccoon แบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นรูปปกกันแล้วเนาะว่าวันนี้ปามจะมารีวิวอะไรก็เป็นสิ่งที่ Haul ไปนะคะ แล้วก็มีขายที่ร้าน Everything นะคะ ซึ่งเป็นร้านของปามเองนะคะ สามารถแวะไปอุดหนุนได้นะคะ สิ่งที่ปามจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Eye Palette นะคะ จากแบรนด์ Andy Lady ค่ะ Mega Pro Eyeshadow Palette Sweet as a Peach นั่นเองนะคะ Palette ใหญ่มากแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ สไลด์ออกมาวืบนะคะ ก็จะเจอน้องเขาซึ่งเป็นกล่องกระดาษที่มีความแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษแบบกองแกงอะค่อนข้างจะมีความแข็งแรงเลยนะคะ นี่นี่นี่ทุบให้ดูก็จะรู้ว่าเฮ้ยแข็งแรงมากๆนะคะ อันนี้มีขนาด สามสิบห้ากรัมนะคะ เปิดออกมาด้านใน โอ้โห สีมากมาย สีเยอะจริงๆ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สีด้วยกัน ซึ่งเป็นโทนส้มพีชนะคะ น้ำตาลส้มอะไรอย่างงี้นะคะ มี glitter มี shimmer มีดินน้ำมัน มีเนื้อ matte ครบถ้วนเลยจริงๆนะคะ คือแบบว่าคุ้มมาก แล้วก็กระจกเนี่ย ไม่ใช่กระจกที่ไม่มีคุณภาพนะ เป็นกระจกที่ค่อนข้างมีคุณภาพ ไม่ได้ คือบางคนเนี่ยไม่ชอบแบบขยายใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้ขยายนะคะ หน้าด้วยแต่งตาด้วย palette นี้แหละค่ะ ก็จะเป็นลุคแบบว่าสายเสียบนิดนึง วันนี้ก็จะส้มให้สุดนะคะ แม่สีตางก็หยุดไม่อยู่นะจ๊ะ ขยับเข้ามากันใกล้ๆนิดนึงเนาะ เราก็จะมาแต่งตากันเลยนะคะ เริ่มที่สีที่ชื่อว่า เบอร์รี่นะ อันเนี้ยสีนี้นะคะ มันจะแบบสีส้มส้ม มันก็ส้มหมดแหละนะคะ สีแบบวู pigment แน่นนะคะ ก็ลงไปเลย อันนี้ไม่มี eye primer นะ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบ ตกตก crease นิดนึง แต่ว่าไม่ซีเรียส ก็สีชัดมากเลยอ่ะ ก็สร้างเป็นแบบเบ้ากลมๆไปก่อนนะคะ ทั่วเปลือกตาไปเลย คือลุคนี้ คือตอนนี้มันอาจจะดูแบบเฮ้ยเยอะจังวะ อะไรเงี้ย แม้จะยังไม่แต่ง เพราะว่าปามลง bronzer contour จมูกจมูกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ มันก็เลยดูแบบเฮ้ยเยอะหรือเปล่า แต่คืออยากให้ดูสีว่าสีแม่งโคตรชัดจริงๆ ใช้สีที่ชื่อว่า Blue นะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลอมส้ม น้ำตาลส้มอิฐอะไรประมาณนี้นะคะ มาคัดเบ้านะคะ ลงไปเลย มันก็จะดูยากนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าอะไรมันเป็นส้มกันไปซักกันหมดเลยทีเดียว พวกฝุ่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการนะคะ มันก็จะเลอะเลอะไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเบรกใต้ตาไปแล้วไง พอฝุ่นมาอะไรเงี้ย เราก็จะได้ปัดออกง่ายๆนะครับ ใช้แปรงสะอาดๆนะคะ มาเกลี่ยขอบๆหน่อยเนาะ มันจะได้ดูแบบ smooth ปัดซ้ายปัดขวานะคะ วนไปวนไปแล้วก็เกลี่ยให้มันสูงนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาใช้สีที่ชื่อว่า Y ค่ะ ก็จะเป็นสีแบบที่เป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะ ใช้แปรงอันนี้ของ เอ่อ Beauty Cottage นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัวแบบเล็กลงมา เมื่อกี้เราใช้หัวใหญ่นะคะ อันนี้หัวเล็ก นะคะ ประมาณนี้ พิกเมนต์แน่นนะคะ เคาะออกนิดนึง แล้วก็ลงช่วง ปลายปลายหางตานะคะ ไม่เลยรอยพับเปลือกตานะคะ เกลี่ยแค่เฉพาะช่วงปลายปลายหางตาพอ เสร็จเสร็จก็เอาลงมาที่โคนขนตาล่างได้นะคะ แล้วก็ช่วงหัวตานะคะ มันใช้ชื่อสีว่าสี พีช อันนี้นะคะ มันจะเป็นดินน้ำมันนะ ก็คือให้ใช้กับนิ้วมือแหละนะคะ ก็ สีสวยนะทุกคน เห็นกันปะ เนี่ยมันจะแบบเหลือบสวยมาก แบบมันจะติดเหมือนความแบบชมพูพีชพีชนิดนึง ไม่ส้มซะทีเดียว นะคะ เราก็ค่อยแบบ คือแตะนิดเดียวมาก ไม่ได้แตะเยอะนะคะ แล้วก็ค่อยเหมือนแบบกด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  ถ้าใครถนัดแปรงก็ใช้แปรงก็ได้นะคะ แต่ว่าความเนื้อดินน้ำมันความรู้สึกว่าใช้กับมือมันง่ายกว่า โคนขนตาล่างนะคะ ก็จะใช้สีที่ชื่อว่า Y นะคะ กับแปรงที่มีความแบนนิดนึงประมาณนี้ อันนี้เป็นแปรงเอ่อ Just Up Short Shader นะคะ ก็จะลงช่วงปลายปลายหางตา แล้วก็มาถึงกึ่งกลางตาพอนะ ชื่อว่า Cute นะคะ อันนี้นะคะมาลงช่วงกลางตาจนถึงด้านหน้าตานะคะ จนถึงเกือบหัวตานะคะ ปัดพวกฝุ่นออกนะคะ แป้งที่เราเบคไว้นะคะ ปัดออกไป โอเคค่ะ ปามไปกรีดตาปัดมาสคาร่าก็ทำคิ้วมาแล้วประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ จะใช้เป็น Andy Lady เหมือนกันค่ะ Sweet Kiss ตัวนี้ อันนี้เป็นเบอร์ น่าจะเบอร์ศูนย์สี่นะ ก็จะเป็นสีที่ปามชอบใช้มากๆเลยนะคะ ก็ปัดไปเลยวันนี้เราจะ ส้ม เราบอกแล้วว่าเราจะแบบส้มมากกว่าแม่สีตางอีก แล้วก็จะแบบปัด ไปแต่ว่าพามาเลือกใช้แปรงที่มันใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้สีมันกระจุกอะเนาะ ไฮไลท์กันดีกว่าเนาะ มันใช้เป็นโฮโจลูกรักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์สองเนาะ ใช้ก็คือแบบ heat pan แล้ว แล้วก็จะรอให้มันหมดนะคะ ก็ปัดไปเลย วู้ happy ขอปัดแก้มเพิ่มนิดนึง เพราะรู้สึกเมื่อกี้ใช้แปรงใหญ่ไปแล้วมันแบบไม่ได้ดั่งใจ ลิปสติกใช้เป็นชานมิอันนี้นะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะคะ จะเป็นสีส้มเลย น่ารักมาก กระปุกกระปิกมากนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ moist นะคะ แต่ว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะ สีจะแบบอย่างนี้เลยนะคะ จริงจัง อลังการงานสร้างดูสินะคะ สีชัดมากนะคะ มีขายที่ร้าน Everything เหมือนกันนะ อืม ปำลงนิดเดียวพอแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วแตะๆเกลี่ยๆออกนะ จะใช้ อี แอล เอฟ อันนี้นะคะ อันนี้ซื้อที่ร้านพี่มุกได้นะคะ สีคืออะไรวะ ฟิจินะคะ สีฟิจินะ มันจะเป็นแบบนี้ ปัดแก้มกับตัว contour bronzer อันนี้มันเป็น bronzer เพราะว่ามันจะมี shimmer หน่อยๆนะคะ ก็จะเอามาปัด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 กรอบหน้านะคะ ค่ะปามก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เป็นลุคลุคนี้นะคะ ต้องขออภัยสำหรับคิ้วนะ รู้สึกว่าคิ้ววันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ดูหนาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นปามก็โอเคนะ วันนี้ใช้รองพื้นใหม่ด้วยรองพื้น Chanel มีเหมือนมีความเป็นคราบๆนิดนึงนะเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเจ้าตัว Andy Lady Sweet as a Peach อันนี้ก็แล้วกันเนาะที่เราได้มีการลงที่ตานะคะ ก็เป็น palette ที่คุ้มมาก คุ้มจริงๆเลย ยี่สิบเอ็ด สี เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบยังอินกับความส้ม ความพีชอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ตัวนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก ปารู้สึกว่า Andy Lady เนี่ยทำ palette แต่งตาได้ดีกว่า Kiss Beauty ในระดับราคาประมาณกันนะคะ แบบว่าใช้ดีกว่า pigment แน่นกว่า มีการเกาะติดหนังตาเรามากกว่านะคะ มันจะมีความสีชัดกว่านะ แม้ว่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด สี แต่ว่าเขาก็ให้สีมาแบบ คือเขาให้ความ pigment ของสีเนี่ยมาค่อนข้างที่จะดี ถามว่ามัน fall out ไหมมีค่ะ เพราะว่าราคามันถูกมาก ฉะนั้นเขาต้องผสมแป้งค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้ fall out จนน่าเกลียดเกินไป ถือว่ารับได้นะคะ ก็แต่งตาได้เป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะ เอ่อ บำยังไม่ได้ใช้ glitter เขา ซึ่งเขามีให้กันถึงสามอันด้วยกันนะคะ glitter แบบใส glitter แบบที่เป็นสีๆนะ แล้วก็ glitter แบบผงๆอะไรเงี้ย ลองเล่นไหม แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบ เล่น glitter แล้วไม่ค่อยจะแบบประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่าอะลองเล่นนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แต่แตะเองนะคะ อันนี้คือแบบใช้วิธีการแตะๆแล้วก็เอามาที่แตะๆที่ตา เฮ้ยก็สวยอยู่นะ โอ้ย ก็ได้อยู่นะ ทุกคนก็สวยเลยนะคะ เอามาแตะที่แก้ม นิดหน่อย เฮ้ยก็ได้อยู่ ถือว่าโอเคนะคะ จริงๆ glitter ของยี่ห้ออะไรก็คือดีหมดนะ เอาจริงๆ เพราะว่ามันมันติดเหมือนแบบติดกาวอะไรมาให้เราเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ลงที่หน้าลงที่ตาอะไรก็ได้นะคะ แต่ข้อเสียของ glitter คือมันล้างออกยากอะในความรู้สึกปาปามล้างออกแล้วมันไม่ค่อยออกนะ เฮ้ยมีความน่ารัก มีความวิ้งวาว มีความดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ สีค่อนข้างที่จะชัดเจน pigment แน่นค่ะ แล้วก็เกาะหนังตาได้ดี ยิ่งมี eye primer ยิ่งเกาะดีนะคะ มีความติดทนที่ค่อนข้างดี แต่ว่าส่วนตัวปาไม่ได้ใช้ eye primer ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี สีอ่ะใช้ได้หมดเลยนะ จริงๆ everyday look ก็ได้ แบบเนี้ย ลุคแบบเนี้ยก็ไปปาร์ตี้ลุคก็ได้ everyday look ก็ใช้สีแบบเบาๆ อะไรเงี้ยก็ได้ คือมันคุ้มมากนะคะ ยี่สิบเอ็ด สีคือคุ้มจริงๆ คือแนะนำเลยนะคะ อันนี้อันละ เก้าสิบห้า บาท ซื้อได้ที่ร้าน Everything นะคะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อเนี่ย เดี๋ยวบัมจะจัดเซตคู่ ก็คือว่าซื้อลิปสติกกับอันนี้นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ เพราะลิปสติกก็ สามสิบเก้า บาทแล้ว แล้วก็สีค่อนข้างที่จะชัดเจน ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยที่ร้าน Everything ของปาล์มเองนะคะ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ปาล์มด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.